ทุกคนเชื่อไหมครับว่า จำนวนถุงพลาสติกที่ใช้ คนไทยแต่ละคนใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วมากถึงปีละ สามพัน ใบ ปริมาณขยะถุงพลาสติกคิดเป็นถุงพลาสติกประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตันต่อปี
เดี๋ยวนี้มีถุงผ้ามาเขาไม่ได้ตัดถุงผ้ากันแล้ววะ
แหม ทีตัวเอง ซื้อมาซะเยอะเลยนะ
อัน อันฮะฮะเหมือนไร
ต่อก่อนนี้เลยต้องซื้อไป
มีถุงผ้าก็ใช้เถอะครับ
อุ้ยอะไรวะ
ใช้ถุงผ้าเถอะครับ เพื่อโลกที่น่าอยู่ ถุงพลาสติกที่ทิ้งไม่ถูกวิธีอาจจะหลุดลอดลงสู่แหล่งน้ำและทะเล ที่ส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ และสลายกลายเป็นไมโครพลาสติกปะปนในสิ่งแวดล้อม มาพร้อมกับระยะเวลาการย่อยสลายถุงพลาสติกใช้เวลานานในการย่อยสลายประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี แต่บางครั้งอาจจะนานถึง สี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน ปีเลยนะครับคุณผู้ดู